ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการฝึกนะคะ สุนัขกินอึสุนัขกินอึเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะคะ
ก็เอาเปลือกก็เอาเปลือกออก ลืมไป
ไม่ว่าจะขาดโพแทสเซียมนะคะ หรือว่าเอ่อลำไส้ไม่ดีนะคะ ระบบย่อยไม่ดี กลิ่นอึมันแปลกๆนะคะ ยังมีกลิ่นอาหารอยู่ หรือว่าตัวน้องสกปรกอยู่แล้วนะคะ ซื้อมาจากฟาร์มที่เลี้ยงกิน แล้วก็อึ แล้วก็นอนอยู่ในกรงเดียวกัน ทำให้เขาติดนิสัยสกปรกมาและคิดว่าการนอนหรือการเล่นอึการ
เข้าใจดีดูนะเดี๋ยว ใจ
อือฮึ
กินอึเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาแก้กันนะคะ อันนี้คือวันที่หนึ่งนะคะ
มันมีกลิ่นผัก
กลิ่นเราก็ต้องดมกลิ่นก่อนนะคะ
กลิ่นผักไม่ลองดม
ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง เราถึงจะฝึกได้นะคะ
จริงๆมีกลิ่นผัก
ทุกครั้งทุกเคสที่ไปฝึกตามบ้านหรือว่ามาที่โรงเรียนก็ตามนะคะ
มันมีกลิ่นผักจริงๆค่ะ อย่างแรง
ถ้าเป็นเรื่องของการกินอึเราจะดมอึก่อนค่ะ
กินจะเข้ามากินด้วยแบบ
<laughs> เราต้องพลีชีพนะคะ ว่าน้องหมามีปัญหาอะไรจริงๆนะคะเราถึงจะฝึกนะคะ
มันกลิ่นมันแปลกๆหรือเพราะอาหาร
อ่า เราจะปล่อยให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะดูแบบเรียวๆค่ะ
เหม็นมากเลยพี่กินเหรอเนี่ย
อืม
ไม่ไม่
อืม
เห็นไหมว่าเมื่อกี้มันไม่กิน
เอ๊ะ
ไม่ กินได้ไหม เอาอันไหน โอ้เหม็นจริงวะ เหม็นจริงๆเดี๋ยวก่อนนะขอพักแป๊บเราต้องมาฝึกเรื่องอื่นนะกินรอบสองรอบกิน กิน อ่ะ อ่าเดี๋ยวดูนะ จะเอากล้วยพันอึดูนี่มันจะกินป่ะ นี่นะกล้วยพันตอนนี้มันไม่เอาแล้วนะพอมันไม่เอาปุ๊บให้เราให้รางวัลกล้วยนะ เสร็จแล้วตอนนี้มันดีขึ้นแหละเราให้มันเลือกระหว่างสองชิ้น เก่งลูกโรซี่เก่งเรียกชื่อโรซี่เก่งถ้าสมมติมันจะกินเมื่อกี้มันไม่กินถ้ามันจะกินจิ้มตรงนี้ลงไปไม่แล้วเสียงดุดุ
แต่ถ้ามัน
ห้ามเรียกชื่อ ห้ามเรียกชื่อโรซี่
แต่
ห้ามเรียกชื่อ
ฟัง
ห้ามพูดว่าโรซี่ไม่กินนะ ทำแบบที่พี่ทำเมื่อกี้ปุ๊บไม่ทุกวันเลย
เสีย
ทุกวัน เอาอึที่ใส่กระดาษถ้าเรารู้สึกว่าโหดไม่พอ เราก็เอาเปลือกกล้วยเพราะอันเนี้ยมันมันบื้อๆด้วยมันแบบมันงงๆอย่างนี้ปุ๊บ
ใช่มันงง
เราดมเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ค่อยมีกลิ่น มันรู้
เย
เอ่อ
โอเคก้อนก้อนเหม็นน่ะมันพอรู้แหละไอ้ก้อนไม่เหม็นเนี่ยพี่ไม่ได้บอกว่ามันหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ชอบไหม
กินแล้วก็ทำอย่างนี้ทำแบบโรคจิต ชอบกินอึใช่ป่ะ
วันแรกที่ฝึกนะคะ น้องยังมีเข้าไปสนใจแล้วก็กินอึอยู่เห็นปะ
สอนการฝึกเรื่องกินอึนะคะ
เราต้องมาฝึกวันที่สองค่ะ
กินโชว์หน่อยเร็ว
ชอบ
มากิน กินป่ะ
อืม
เออดีมากคือนี่ต้องมีสตินะห้ามสลับกันนะ ไอ้ข้างจับอึ
เลย
เวลาฝึกเรื่องกลิ่นอึเนี่ยต้องมีสตินะ มือขวาจับอึ มือซ้ายก็ต้องจับ
ดีมากเขาจะได้ไม่เหนื่อย
อาหารนะคะ เราจะเลือกกล้วยนะ texture มันคล้ายๆกันเผื่อมันเข้าใจผิดเนาะ
เล่นป่ะ เล่นมา
แล้วก็เผื่อว่าร่างกายมันขาดโพแทสเซียมนะคะมันก็จะได้เสริมกล้วยไปเลยนะคะ
เล่นมา เล่นมา นี่มีคนรู้จริงอยู่นี่
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี
เออ
ก็กำลังทำให้เขาแยกแยะกลิ่นนะคะ จะช้าจะเร็วเนี่ยี่มันอยู่ที่น้องหมาจมูกดีจมูกไม่ดีนะคะ
น หรือว่ามันใจแล้วเนาะ
บางตัวก็
ไม่เล่นอึแล้วนะไม่เก
ครั้งเดียวเข้าใจนะบางตัวก็สามครั้ง
่งแม่บ้านน้ำตาจะไหลลูก
ฝึกต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ
เนาะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการฝึกนะคะ ทดสอบนู่นนี่นั่น อันนี้ก็วันที่สามแล้วนะคะ ดีขึ้นเยอะมาก เจ้าของบอกว่ามันไม่เล่นแล้วนะคะ
เล่นเปล่ายั่วสุดๆเล่นป่ะ
แล้วก็ไม่กินนะคะ
เอาไหมเอาไหม เอาไหม เอาไหม
กลัวอือตัวเอง
กินเหมือนนิ้วโกะ
กล้วยมันจะเคี้ยวยาก มันไม่แข็ง
ลงมาหน่อยลูก มันไกล หรือป่ะ โอเคไม่กิน
<laughs> เอาวันนี้แล้ว ไม่เอา
จิกให้ก็ไม่กินน่ะ อืมมา นี่อะไร นี่อะไร อ่ะ อ่ะ เอาไหน มือมาเล่นได้ไหมเนี่ยมือเนี่ยมือเนี่ยมือเนี่ย ฮะ เอามือมาเล่นได้ไหมเนี่ยเอามือมาเล่นได้ไหมเนี่ย ไหม เอาไหม
สิ่งนี้อะดิ
ไปลองนอก
โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จิตวิทยาไม่ยากหากเรียนรู้ด้วยหัวใจนะคะ บาย